สัปดาห์นี้อุณหภูมิจะลดลง บริเวณประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส มีอากาศหนาวเย็นพร้อมกับมีลมกระโชกแรง จับตาในช่วงระลอกใหม่ จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอก ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์โดยในช่วงแรกจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า มากกว่าในช่วงนี้ ส่วนวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง ทิศทางของลมจะแปรปรวนจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมใต้ อากาศจะร้อนอบอ้าว อุณหภูมิจะสูงขึ้น ส่วนตอนบนของประเทศไทยยังมีลมฝ่ายตะวันตกพัดลงมาปกคลุม จับตา ลมฝ่ายตะวันตกพัดแอนตี้ไซโคลน อยู่บริเวณศูนย์กลางของทะเลจีนใต้ ลักษณะของลมพัดตามเข็มนาฬิกานี้จะมีผลต่อประเทศไทย อุณหภูมิของประเทศไทยจะยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ส่วนในช่วงกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น